TRX นะครับ หรือเครือข่ายของ TRON เนี่ย จะถูกใช้ถึง 5 ประเทศด้วยกัน ตามกำหนดของคุณจัสตินซัน ซึ่งผมก็มองไว้นะครับว่าเหรียญ TRON หรือ TRX เนี่ย จะเป็นเหรียญที่มาแรงนะครับ ต่อจาก Luna Classic ตัวต่อๆไปก็ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องหาเหรียญที่มีแนวโน้มนะครับ ที่จะเหมือนกับ Luna Classic เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้าคือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ TRON หรือ TRX นะครับ เหรียญ TRX เครือข่าย TRON ด้วยกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็มีบทความอันนึงของคุณซันนะครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นที่เยอะนะ เกี่ยวกับมุมมองแง่ดีในปี 2023 นะครับ ในบัญชี Twitter ของเขา และเขาอธิบายนะครับว่าเป้าหมายสิ่งที่ท้าทายและความทะเยอทะยาน อย่างไรก็ตามเขาชี้ให้เห็นว่าอุตสาหกรรมนะครับ ความอุตสาหะและความพยายามของเขาเนี่ยหนักและอาจจะเป็นประโยชน์ให้การบรรลุวัตถุประสงค์นั้น ชุมชนและนักพัฒนาของ TRON นะครับ ก็สามารถทำงานร่วมกันได้เพื่อยอมรับโทเค็นและการใช้เงินสดตามกฎหมาย ฉะนั้น TRON หรือ TRX ตอนนี้เขามีการวางเป้าหมายแล้วว่าเขาจะต้องเป็น DeFi อันหนึ่งให้ได้นะครับ ชั้นนำนะครับ อาจจะสู้ทาง Luna Classic ไม่ได้นะครับ ทาง Terra ไม่ได้ สู้ทาง Terra Classic ไม่ได้ สู้ทาง Ethereum ไม่ได้ สู้ทาง ADA ไม่ได้นะครับ สู้ทาง Polkadot ไม่ได้ แต่เขากำลังจะขึ้นมานะครับ เป็นคู่แข่งตัวหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งผมตอบได้เลยนะครับว่าเป็นตัวสำคัญมากนะครับ เพราะตอนนี้ Solana ก็ลงไปแล้ว TRX ก็กำลังจะขึ้นมา ฉะนั้น TRX เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่เราอาจจะได้เห็นราคาดีๆ แรงๆ ในปี 2023 ผมก็ไม่รู้นะว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ขอวางเป้าหมายไว้ 1 ดอลหรือ 10 ดอลก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ ฉะนั้น KPI นะครับของฉันเนี่ยสำหรับปี 2023 ก็คือให้ 5 ประเทศนะครับ ก็สามารถใช้ TRX ได้ตามกฎหมาย อันนี้จัสตินซันก็ระบุใน Twitter วันที่ 29 มกราคมปี 2023 นะครับ จากนั้นเราก็เห็นนะครับว่าตอนนี้ที่ไอเครือข่าย TRON ก็คนก็ใช้มากขึ้นเนาะ ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะรู้จักเครือข่ายนี้นะครับ ตอนปี 2021 เนี่ยแหละนะครับ ก็คือมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดใช้ปี 2021 ก็ค่าธรรมเนียมก็ถูกดีก็ชอบนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดปัญหาเรื่องของตัวของ BEP 20 นะ แล้วก็ตัวของ Solana นะครับ ผมก็จะมาใช้เครือข่ายของ TRON เนี่ยแหละนะครับ เอาแหละนะครับ จัสตินซันเพิ่งเปิดเผยว่า ST มาเทนนะครับ ได้ประกาศตั้งใจที่จะใช้โทเค็น TRX นะครับ เป็นรูปแบบสกุลเงินดิจิทัลอย่างเป็นทางการ เขามองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับแพลตฟอร์มของ TRON นะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อโรนันโด ไบรสันนะครับ หัวหน้าพรรคของ United People Party นะครับ ของสมาชิกของรัฐสภาได้เห็นเกี่ยวเรื่องนี้นะครับ เขากล่าวว่าTRON เนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชน นะครับ ฉะนั้น ST Martin นะครับ ก็สามารถเข้าถึงระบบนิเวศการขยายตัว รวดเร็วของระบบของ DeFi และการชำระเงินของโลกระดับโลกได้นะครับ ฉะนั้น TRON เนี่ยก็ไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับ ไปถึงการ สัมปทานของภาครัฐนะครับ ฉะนั้นตามที่เขาพูดนะการเปลี่ยนแปลงก็จะช่วยเพิ่มดึงดูดพวกนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติ ของเกาะนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เหล่านี้ก็มีแหล่งรายได้หลักนะครับ ฉะนั้น ST Martin นะครับ ก็พูดว่าไอ้โทเค็นของ TRX เนี่ยก็ตอบสนองกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยเหตุนี้ แผนภูมินะครับ ปกติของโทเค็นจึงเพิ่มขึ้นอย่างมากคือตัวของกราฟนะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น TRON เนี่ย ก็พยายามที่จะทำให้เครือข่ายของเขานะครับ ไปได้ไกลขึ้นนะครับ ฉะนั้นข้อเท็จจริงของอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิตอลได้รับผลกระทบต่อปี 2022 นะครับ นั่นก็ไม่ใช่ข่าวร้ายอีกต่อไป เพราะปีนี้ เราจะได้เจอกับความรุนแรงของ สกุลเงินดิจิตอลนะครับ เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ แล้วก็เรื่องของแซมแบงค์แมนไฟนะครับ FTX ก็เป็นข่าวรายใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่ทำให้ราคาเนี่ยโดนทุบในช่วงนั้นนะครับ และตอนนี้เครือข่ายของ TRON มีอยู่มากกว่า 5 ปีนะครับ แล้วยังเติบโตแข็งแกร่งด้วยมูลค่าการตลาดมากกว่า 5 ล้าน ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการสูญเสียโมเมนตัมมากนะครับ คือ ราคาไม่ได้โดนทำลายมากตอน FTX เนาะนะครับ ผิดกับตัวอื่นๆนะครับ ฉะนั้นมีไว้สัก100 ดอลผมว่าโอเคละนะครับ ปล่อยยาวๆ คุ้มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่ม TRX หรือ TRON ด้วยนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมมองว่า TRX หรือ TRON จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ประสบการณ์ศูนย์ ไม่มีประสบการณ์ กลัวเทรด เสียเงิน กลัวเทรดเงินหาย ไม่รู้จักเหรียญตัวนู้นตัวนี้ ผมแนะนำกระดาน Bitget จะเป็นตัวช่วยสำหรับมือใหม่ อีกหนึ่งวิธีที่อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่เป็นวิธีหนึ่ง นั่นคือกระดาน Bitget ฉะนั้นระบบของ Bitget จะมี Master Trader หรือคนที่มีประสบการณ์การเทรดทั้ง Spot ทั้ง Future ถือว่าเป็นกระดานที่มี Master Trader เยอะมากที่สุดที่ผมหาได้ตอนนี้ และมันจะช่วยล่นระยะและหาประสบการณ์ใหม่ของคุณสำหรับนักเทรดเดอร์มือใหม่ กระดาน Bitget อาจจะเป็นคำตอบของคุณ ฉะนั้นเราทิ้งลิงก์การสมัครใต้คลิปนี้ สามารถจะสมัครต่อจากลิงก์ตรงนี้ได้เลย เราก็ฝากเอาไว้ นั่นก็คือกระดาน Bitget นะ